เนี่ยเห็นไหมเขาเวลาเขาขอพรอ่ะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะมาขอตรงนี้กัน เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเราขอพรแล้วเห็นหน้าของหวังต้าเซียนด้วย จะทำให้พรสำเร็จผลนี่ไงคุณเรียกพระเจ้าเซรามูน
เยว่เหล่านะคะเย่เหล่า
ใช่อันนี้คือเยว่เหล่าก็คือพระผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์
ที่เขามีชื่อเสียงด้านความรักด้ายแดงนะคะไอซานใต้อ่ะ
拜三拜，然后就说自己的名字、
อ่า
出生年月日、住在哪里，OK，然后就想你希望求姻缘的嘛？你希望的你的呃对方的对象
อ๋ออ๋อ
他是怎么样的？
อืม
或者说他的性格，或者是他的呃条件，他的要求是什么？
อ๋อ สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ
สอง
ก็คือวันนี้แพลนเราก็จะไปบินไปวัด วัดอะไรนะ
หวังต้าเซียนเออ
อ่าเราจะไปวัดหวังต้าเซียนแล้วก็จะไปปีนเขาที่ซือจือซานนะคะ หรือที่เรียกว่า Lion Rock นะคะ
ซึ่งอีนี่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าท้องเสียเนี่ยเพิ่งออกมาจากโรงแรมก็จะว่าจะไปซื้อยาใช่ไหมยาแก้ท้องเสีย
ใช่เพื่อนคือว่าไม่ว่าจะทริปไหน
เธอ
วันแรกเพื่อนก็จัดตุยทุกทริปเลยนะคะ
วันนี้แบบ
ซึ่งทริปนี้คือไม่ไหวจริงๆ ท้องเสียทั้งคืน
เสีย พี่สาวใจดีแกนั่นน่ะชงอะไรนะเกลือแร่มาให้ด้วยอ่ะเออ
อืมใช่ค่ะ ถ้าเป็นมานะไม่เคยเตรียมอะไรหรอก
ใช่
อ่า
有。
啊，你好，那个我的朋友他拉肚子，
嗯，有没有别的不舒服啊？有发热、呕吐啊？
ไม่ไม่ไม่ปวดหัวไหม
มี 没有？
没有，就是拉肚子。
对，就从昨天开始一直拉到现在。
好，现在回去吃一粒，吃一粒，六个小时没有事情可以不吃，
อืม
六个小时还有一点的可以吃多一粒。
就是每个小时吃一，
六个小时，
六个小时吃一粒，
嗯，嗯，现在回去，一天三次，
一天三次，
嗯，
饭后还是饭前，
没所谓的，
无所谓。
嗯，现在如果不舒服就吃了，一天三次，吃一粒，六小时，OK。
六个小时，然后好了就不用吃了，对
เจอ
对，
吧？
อ่าฮะ
哦，好好，多少钱？
โอ้ยลืม
呃，四十八，
มีแต่ยาจีนเลยนะนี่
四十八
嗯，
，OK。
มีแต่ยาจีน
不要喝冻的，冻的不要喝了，拉肚子还要喝喝冻的。
对呀，他就是喜欢喝冻的，<laughs> 泰国
不行啊，
ไม่
人的习惯。
จังหวะนี้
拉肚子还要说，还要喝冻，不要喝了。
เออ
好，
ยาดมมีปะ
ต้องต้องกินรอเหรอวะ
นี่นะคะ เพื่อนกักท้องเสียนะคะ นี่นะ
กี่เม็ด
谢谢哦。
ใช่ไหมเขาบอกว่าทำไมต้องกินมันกิน <laughs>
<laughs> ปกติที่ฮ่องกงนะคะ ถ้าเผื่อใครรีบอะ จะสามารถเดินได้ฝั่งซ้ายมือแต่ว่าใครไม่รีบก็จะยืนอยู่ตรงฝั่งขวามืออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไปวัดหวังต้าเซียนนะคะ นี่ค่ะ เป็นโปรเจกต์ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ฟ้าครึ้มมาแล้วตรงนั้น นี่ค่ะธงชาติจีนกับฮ่องกงนะคะ
มีฮ่องกงนะ
นี่ค่ะ หวังต้าเซียนนะคะ Temple Mall แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดหวังต้าเซียนแล้วนะคะ
ใช่หรือว่าหว่องไทซินนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ พี่กรณ์ในการพาดำเนินเรื่องก็จะเป็นน้องมุตาของเรานะคะ ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงถึงจะสมหวังนะคะ
จะบอกเลยฉันก็ไม่รู้ฉันจะสมหวังหรือเปล่าบางคนทำถูกแล้วไม่รู้จะสมหวังหรือเปล่าแต่ก็ต้องมาลองขอดูนะคะเรื่องเรื่องแบบนี้เขาเรียกว่า แล้วแต่วิวิจารณ วิจารณญาณพูดไม่ถูกอ่ะ
วิจารณญาณ
เออวิจารณญาณของทุกคนนะคะเอ
ใช่ค่ะ
อ
แบบเผลอๆเพื่อนทำไปถูกไม่ถูกก็ไม่เคยได้อะค่ะ
ถามอีนี่ก่อนค่ะจะบอกฉันไปกับมันไปทั่วประเทศมันไปวัดขอผัวด้วยมึงเดี๋ยวกูจัดเองวันหนึ่งกูขอนะที่พาผัวที่ขอวัดพาผัว
เลิกแล้วเลิกหมดแล้ว
ทุก
ไม่แล้ว
ไม่ว่าไม่ว่าจะไปไหนสิงคโปร์โอ้โหไล่ไปกี่ประเทศคะต้องมีทริปหาผัวด้วยแล้วสรุปไม่ได้ค่ะเพื่อนก็เลยสิ้นสิ้นหวังในเรื่องความรักไปแล้วนะคะอืม
ยืนหยัดตัวเองได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ว่าจะมาหาใหม่อีกรอบ
ไม่ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมาหานะคะ จะเป็นคนจะเป็นช่างกล้องให้ค่ะ
แต่แน่ อ๋อเพื่อน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาวัดนี้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องเตรียมธูปมา ประมาณว่าเราออกจาก เอ็ม อาร์ ที มาก็จะมีป้าค่ะ คอยขายธูปให้ราคา สิบ ดอลซึ่งไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ เพราะว่าข้างในอะค่ะ เขามีให้ฟรี แล้วก็อีกอย่างก็คือที่เนี่ยเขามีมาตรการแบบว่าลดพวกควันธูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณลดโลกร้อนนั่นแหละอืม
ก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ธูปกันแล้ว
เขาบอกว่าอธิษฐานด้วยใจก็พอแล้วไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้ธูปแบบให้มากวิธีแค่อธิษฐานด้วยใจจริงถือก็ถือว่าเรามาทำบุญแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
ธูปไม่ต้อง อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเขารูปอะไรกันแต่ฉันมารูป
อ๋อ เห็นเขารูปนะคะอ่ะรูปตามเขา
มีบัวมีบัวอ่ะโยน <laughs> จริงๆน่ะวัดหวังต้าเซียนน่ะส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องสุขภาพกันนะคะแล้วมันก็จะมีแบบมันก็จะมีแยกอีกเป็นวัดเป็นขอพรขอขอเรื่องขอผัวแหละแต่ส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องสุขภาพกับขอผัวที่นี่
มาดูกันนะคะว่าอีกสามเดือนเพื่อนกักจะได้ผัวตามที่
มึงยังหวังอีกเหรอ เห็นไหมเนี่ยเป็นรูปปั้นประจำราศีเนาะ อ่ะ
อันนี้ราศีอะไรคะ
ปีละกาละกาปีเกิดฉันเออเพื่อนล่ะเพื่อนราศีจอใช่ไหมปากหมาอย่างนี้มึงต้องนาราศีจอ
อ๋อราศีเพื่อนอ๋อ อุ้ยฝนตกแล้วว่าทุกคน
นี่ฝนตกฝนตกเข้าเถอะเข้าเถอะ
เริ่มแรงแล้วว่า เดี๋ยวเราไปหาที่หลบฝนกันก่อนนะคะ
เนี่ยเห็นไหมเขาเวลาเขาขอพรอ่ะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะมาขอตรงนี้กันเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเราขอพรแล้วเห็นหน้าของหวังต้าเซียนด้วยจะทำให้พรสำเร็จผล คือแบบว่าเราเรานั่งตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรามองเข้าไปข้างในอ่ะจะเห็นหวังต้าเซียนแล้วเขาก็จะขอพรตรงนั้นกันเพื่อจะได้ผลมากที่สุดหวังต้าเซียนคือขอเรื่องสุขภาพส่วนผัวนั้นเข้าไปข้างในนะคะที่จะเป็นเอ่อพระเจ้าเซรามูน <laughs> เป็นเป็นเขาเรียกว่าผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์เออ เนี่ยเขาเขาเขียนว่าอะไรนี่ไง นี่ไง
อ๋อ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าขอความร่วมมือไม่เอาพวกธูปมา
ไง
ไม่เอาธูปมาไหว้นะคะ
เห็นไหมเขาตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นนั่นกันแล้วเขาบอกว่าใช้ใจอธิษฐานกันแล้วนะใช่ไหมเริ่มตอนแรกไม่คิดว่าจะติดป้ายเตือนขนาดนี้ด้วยอันนี้เนี่ยติดป้ายบอกแล้วว่าแบบว่ามาไม่จำเป็นต้องใช้ธูปแค่ใช้ใจพอ เดี๋ยวก็จะเกิดผลเองค่ะ
อันนี้เราสามารถมารับเซียมซีฟรีที่นี่นะคะ ไม่เสียค่าบริการค่ะ แต่ว่าใช้เสร็จจะต้องเอามาคืนที่เดิมนะคะ ตอนนี้หลบฝนกันอยู่นะคะ ฝนตกแบบว่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมข้างนอก
อ๋อเขามีเครื่องนับไม้ด้วยมึง
อ๋อเขามีเครื่องนับไม้ด้วยทุกคน เนี่ยเห็นปะ เลิศเด้อ
ไอ้ตรงไอ้เห็นไอ้เขียวๆไหมเขียวๆแดงๆอ่ะนั่นแหละเขาเหมือนเอาเอาไม้ใส่ใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็จะแยกคัดไม้ให้ตัวเองเพราะว่ามันจะมีแบบพวกบางทีเป็นเป็นป้าแบบชอบแบบพอเสี่ยงเซียมซีได้อันไหนก็จะหยิบออกมาแล้วก็จะเอาไปคืนปุ๊บแล้วก็ลืมว่าอันไหนที่ฉันเอาไปคืนแล้วมันก็จะใส่มั่วเข้าใจใช่ไหมเออเขาก็เลยต้องแบบคัดแยกไม้ตลอดเวลา
อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปเขย่าเซียมซีกันนะคะ
ป้าถูก
เห็นรูปภาพนั้นไหม ถ้าตูนครับนั่นคือ หวังต้าเซียงเวลาที่เขาขอพรเขาบอกว่าให้ขอพรในจุดที่เราสามารถเห็น เห็นหวังต้าเซียนได้ชัดเจนแล้วเวลาขอพรอ่ะจะจะกลายเป็นจริงอืม ไม่มีแล้วแหละผัวนะ หมดแล้วชีวิตนี้ ออกแล้ว อะไรอ่ะสิบแปดเหรอแปดสิบ ได้เบอร์แปดสิบนะ
แล้วก็พอเขย่าเสร็จแล้วนะคะ ก็เราสามารถมาดูตรงเนี้ย คิว อาร์ code จะอยู่ข้างๆ ก็เปิดโทรศัพท์แล้วก็สแกนมานะคะ อ่าสแกนมาก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ซูรูก็คือเขียนหมายเลขที่เราได้เมื่อกี้เราได้ สี่สิบแปด นะคะ นี่แล้วก็จะ บอก แปลว่าอะไรไม่รู้ค่ะ นี่นะคะทุกคนถ้าสมมติว่า ใบ เซียมซี ที่เราได้อะแล้วเราไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ให้เดินมาตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบว่าร้านแต่ละร้านที่ อธิบาย เซียมซี ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ แนะนำว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรยังไง
นี่ก็คือลงไปข้างล่างมันจะมีพวกแก้แก้เคสก็คือแบบประมาณว่าเขาจะให้พระไหว้พระเจ้าแห่งกาลเวลาแล้วก็ไหว้พระประจำปีของปีเนี้ย เออแล้วก็พระประจำปีวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเพื่อแบบแก้ชงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแต่ก็ต้องเสียตังค์นะ
ถ้าใครกลัวว่าภาษาจีนไม่ได้ ภาษาอังกฤษได้นะคะคือ
อ่า
ลุงลุงป้าป้าแกเขาพูดอังกฤษได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะนี่เป็นจุดที่สองที่เขาจะมามาขอพรกันแล้วเดี๋ยวเดินออกไปอีกก็จะเป็นจุดที่สามจะเป็นเจ้าที่เขาเรียกว่าเจ้าที่ จริงก็คือ
นั่นไงจุดที่สาม
เนี่ยจุดที่สาม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จุดที่สามนี่ค่ะ
ใช่ อันนี้คือเป็นเจ้าที่
อันนี้เขาไม่อนุญาตให้โยนเหรียญลงไปในบ่อนะคะ
ยังไงเก็บมาเลย นี่พวกนี้
แต่ก็ยังมีคนโยนเข้าไปนะคะ
ใช่เราเราต้องเราเป็นคนดีเราต้องเก็บเอามาใช้
อันนี้คือจุดที่สามนะคะ นี่ค่ะ
ส่วนใหญ่จุดที่สองตรงเจ้าแม่กวนอิมกับจุดที่สามเจ้าเจ้าที่จะไม่ค่อยมีใครมาส่วนใหญ่ก็จะมาก็ไหว้นั่นนั่นเลยหวังต้าเซียงจุดที่หนึ่งแล้วก็มาขอผัวจุดที่เอ้ยขอคนรักขอความรักจุดที่สี่เลย
อ๋อจุดที่สี่เลยเหรอคะ
ใช่นี่ไง
รีบไปสิถ้างั้น
ไป
เพื่อนกักอยากได้แล้วเนี่ย
บ่าไปหาผัวด้วยกันเถอะค่ะ นี่ไงคุณเรียกพระเจ้าเซรามูน
เยว่เหล่านะคะ เย่เหล่า
ใช่อันนี้คือเย่เหล่าก็คือผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์
ที่เขามีชื่อเสียงด้านความรักด้ายแดงนะคะ
รักใช
ที่สิงคโปร์ก็มีนะคะ
่
อันนี้แหละค่ะ
หรอนี่ไงกระบวน กระบวนท่า กระบวนท่าฝึกยุทธนะคะก่อนที่จะมาขอผัวต้องเราต้องฝึกยุทธกันก่อน
ฝึกยังไงคะ นิ้วไหนบ้าง
ใช่ ฉันก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน I love you ยังไงวะ
เหมือนเขาเชื่อมีความเชื่อว่าเยว่เหล่าอ่ะ ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งด้านความรักนะคะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่า ควบคุม เอ่อความรักกับการแต่งงานของทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งหมดนะคะในโลกมนุษย์
อ่า นะซูมลงไปเนี่ยจะเห็นเย่เหล่าแกถือนั่นอยู่นะสมุด Death Note ไม่ใช่ Death Note สมุดอ่าอะไรนะรายชื่อเออสมุดรายชื่อเขาเชื่อกันว่านั่นคือรายชื่อของเนื้อคู่ของเราหรือว่าคนที่จะมีคู่ก็อยู่ในนั้นซึ่งไม่รู้ว่าจะมีชื่อพวกฉันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าน่าจะไร้คู่กัน
ไม่น่ามีอะค่ะ
<laughs> ช่วยรับพิจารณาพวกเราเข้าไปอยู่ในหนังสือด้วยนะคะ <laughs> นะคะ
นี่นะคะทุกคนก็คือจะมีเอ่อวิธีสัญลักษณ์ในการขอพรนะคะขอเนื้อคู่
ทำ ไม่ยากนะ ดูทำไม่ยากนะว่าแต่ทุกคนน่าจะทำได้นะฉันว่าฉันฉันทำได้แล้วประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราไปหาด้ายแดงมาหนีบกันก่อน
那就是首先要啊、呃做这个姿势对吧？然后就先先月老
拜三拜，
拜三拜啊
拜三拜，然后就说自己的名字、
อ๋อ
啊，说自己
出生年月日、住在哪里，OK，然后就想你希望求姻缘的吗？你希望的你的呃对方的对象
哦好，
他是怎么样的？
嗯
不如说他的性格，或者是他的呃条件，他的要求是什么？
哦哦
你向月老说，
哦，
说完以后，他是求女生的，要去女生那边碰他的脚。
没有哦
碰他的脚，然后就绑绳子，
哦，
绑完绳子就回到中间，向月老诚心的希望有一个美好的姻缘可以给他。
就是绑绳子，就是比如他要求女的，他就在那边系绳子
碰女的脚，
啊，从
然后绑绳子，
在那边对吧？
不如说女的就碰男孩子，碰他的脚。
哦，那如果他要求男的呢？
那就，哎，啊，不是，还有最重要是他自己知道，
啊，对，
他自己知道的话就出难，
也可以对吧？
对啊。
哦，可以。
但是如果你不知道、不决定的，
哦啊
你就要去中间月老那边，不用碰，
哦
中间月老那边绑绳子就可以了，就让就让月老帮你做决定。
哦，就如果自己不知道想想要男的还是女的，就直接到月老那边。
อ่าเห็นไหมบอกแล้ว
哦，原来是这样啊。
他是帮你，因为他，你不如说你自己心目中你想的对象
哦
有什么要求，他是帮你做配对，mix and match。
哦哦，明白了。
对，知道。
哦，就这样。然后如果成功了之后，就把那个束花和水果来感谢他，对吗？
如果，呃，不如说你求了之后，你觉得，咦，我成功了哦，我有对象可以拍拖了哦，OK，
哦，
然后你就可以拿个水果。
那一般什么时候多长时间才可以看到？ <laughs>
我们没有，你自己要选好你自己那个来的那个那个人，你自己你感觉的吗？
哦，
你自己你如果你
我都好几年都没有了。
那如果你知道对他身上就是你的 feeling 嘛，
<laughs> 哦哦哦，对对，哦，是这样啊。哦，好，
对。你知道谈感情的这个问题呢是很个人的嘛。
哦哦，好，对对，
แดง อธิบายถูกแล้ว
哦，明白，好，谢谢哦。
เลยค่ะ อันนี้ด้ายแดงนะคะ เพื่อนสวยออกไหมคะ
ไม่
เพื่อนสวยไม่เชื่อเรื่องความรักแล้วเหรอคะ
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี้เพื่อนสวยทำไงวะ ยากเหมือนกันนะโอ๊ยโอ๊ยอ่ะ
ได้มาแล้วนะคะ
หนีบเรียบร้อยแล้วเตรียมขอผัวได้แล้ว แต่เราก็เริ่มไปขอผัวกันเลยนะ
เนี่ยค่ะใครอยากได้ผู้ชายก็ให้ไปฝั่งผู้ชายนะคะ
ได้ ถ้าสมมติพอหลังจากคำนับเสร็จแล้ว ถ้าอยากได้ใคร ก็ให้เอาแส้ด้ายแดงนี้ไปสัมผัสกับเพศที่ตัวเองอยากได้ ฉันอยากได้ผู้ชาย อ่าพอเสร็จแล้วก็ ก็ไปผูกเชือกกันเลยนะคะ
ผูกต่ำจังเลยอ่ะต้องสูงสูงสิเออ
โอ๊ยเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆใกล้ๆแน่นๆนะคะ ขอสูงสูงยาวๆขาวๆรวยๆนะคะ ไม่ขอสเปคเยอะๆ ไม่ขอสเปคอะไรมากแค่สูงยาวรวย แล้วก็เออเท่านั้นพอไม่ขอเยอะเนาะ
อะไรยาวเหรอคะ
เอ่อการศึกษา อันไปเสร็จพิธีแล้วนะคะ ถ้าเมื่อผ่านไปแล้วรู้สึกว่า feeling เราเราได้เจอผัวแล้วหรือคนที่ชอบแล้ว เราอย่าลืมเอาของมาเคารพบูชาท่าน ก็ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผลไม้อะไรด้วยนะคะ ฉันหวังว่าฉันจะได้กลับมาฮ่องกงอีกครั้งเพื่อมาแก้บนนะคะ สาธุ
นี่เราก็ออกกันมาแล้วนะคะ พาพาเจ๊มาซื้อของแล้ว
嗯，係。
โอเค ตัวเนี้ยตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
誒 呢個
How much?
誒三十八，
สามสิบแปด
三十八係啦。
สามสิบแปด
เนี่ยค่ะ ใครสนใจ
啊，呢個都係三十八。
อยู่วัดหวังต้าเซียนนะคะ จะมีขายพวกของของเอ่อเครื่องรางปะเขาเรียก
นะ
อ่า
สีสีเขียวเท่าไหร่นะ
ป้าแถวนี้เขาพูดภาษาไทยได้หมดเลยนะเขาบอกว่าคนไทยเยอะ
誒呢個六十八。
เขาก็เลยพูดภาษาไทยได้ ต่อไปนะคะเราก็จะไปซือจือซานนะคะ หรือที่รู้จักกันว่า Lion Rock นะคะ ซึ่งภูเขาตัวเนี้ยมีชื่อเสียงในฮ่องกง คือมีความสูงอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ทางขึ้นค่อนข้างชัน แล้วเวลาขึ้นก็จะต้องใช้เวลาเดินไปกลับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเย้หลังจากถกเถียงกันมาชั่วโมงกว่านะคะ
電視幫你。OK，thank you，good 啦，
ค่ะ
อ่า
good 啦，拜拜。
ตาแจบายบาย บายบายตาแจ
拜拜。
สองหนึ่งหนึ่งนะคะ เราจะนั่งไป Lion Rock ค่ะ
Be careful.
โอเค thank you ปกติอะค่ะ มันจะมีทางอีกทางหนึ่งแต่ว่าเราหลงทางมาแล้ว
中文你
เอาวันหนึ่งขั้นตรง
看懂啊？
对啊，狮子山顶对吧？
呃，山顶这边。
这里就是山顶吗？
对。
爸爸说最高点的就是那边。
高顶在那边吗？